สวัสดีครับผมพาย Machine Channel ครับผมอันนี้ เครื่องตอกรุ่นโบราณนะครับผม เคลื่อนตัวด้วยรางนะครับมันจะมีรางครับเคลื่อนมาทีละเรื่อยเรื่อยนะทีละนิด เกาะดึงกว้านตัวเองนะครับผมเลื่อนมาทีละหน่อยละหน่อยนะครับ เดินมา เพื่อจะมาตอก test dynamic นะครับนี่แมคโครกำลังขุดอยู่นะครับ ภาคเช้าอยู่นู่นนะครับท้ายแมคโครสีเหลืองนู่นนะครับไปตอก test ตรงนู้น นี่ บ่ายจะเดินมานี่นะครับผม ก็มาลุ้นกัน ว่า จะถึงตอนไหนนะครับผมมาทีละหน่อยละหน่อยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม หน้าดินก็เละนะครับ นี่ก็คลิปนี้ผมก็ เปลี่ยนกระบอกมากดท้ายแล้วนะครับนี่ ก็กดไปได้4ต้นแล้วนะครับ ใช้ท้ายกดเอานะครับเพราะว่ามันคล่อมไม่ได้นะครับผม ติดแนวรั้วกับกำแพงนะครับ ถ้าเป็นติดเขตแดนกำแพงนี่มันจะคล่อมไม่ได้นะครับผมนี่ ก็ใช้ท้ายกดเอานะครับเพราะว่าสามารถเข้ากดได้ในระยะห่าง90 เซนนะครับผม กำแพงหรือเขตแดน ก็ประมาณนี้เลยครับผมฝนตกทุกวัน ดินก็มีน้ำขังเป็นเลนนะครับผมเหยียบก็ ปริ้นนะครับ ก็กว่าจะได้แต่ละต้นนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม ได้รับความรู้จากคลิปกันด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอันนู้นก็ เพิ่งจะเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับเนี่ย จมเหมือนกันครับผมตอนนี้ไม่ปกติแล้วครับหน้าดิน โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับผม